กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อน FC สุผู้สุคนครับผม ผมบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม แรงงานไทยในเกาหลีครับผม มื้อนี้ว่ามีเมนูเด็ดครับผม หลังจากที่ฝนตกครับผม ฝนตกเราไปออกไปหาอยู่หากินบ่ได้ หรือว่าไปท่องเที่ยวบ่ได้ครับผม ก็เลยว่าสิพากันซื้อหมูซื้อ บ่ว่าสิเป็นหมูเป็นหยังมาย่างกินเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ รสเด็ดครับผม ครัวไทยในเกาหลี ตุ้มโฮมกินข้าวแลงนำกันครับผม บ่ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอก และ FC สปป.ลาว สำบายดี ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ FC สปป.ลาว หรือว่า FC ไทย หรือว่า FC ต่างประเทศ หรือว่า FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาสนับสนุนช่องบ่าวนิ นิชคุณ คนหาอยู่หากินครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม เราจะไปติดตามในครัวว่า อันทีมงานกำลังไปหาซื้อเนื้อมาย่างอยู่ครับผม ซื้อหมูซื้ออะไร เราจะค่อยไปดูว่ามีอะไรบ้างครับผม ไป บรรยากาศเย็นสบายฝนตก เรามีเมนูเด็ดแซ่บๆ ครับผม มันจะสิมาขั่วพริก นี่หมูที่เราไปซื้อมา บ่หมักบ่ ฮะ นี่นี่นี่ ตับหวาน 30 กีบ นี่ เดี๋ยวสิฟักก่อนครับผม ขออนุญาตฟักแป๊บนึง โอ้ ตับหวานพุ่นน่ะ 30 กีบ อื้อหือ บรรยากาศสุดยอด แล้วมีแจ่วนะ ขออนุญาตฟักก่อนแป๊บนึง วันนี้จะลาบเนื้อแล้วก็ย่างหมู บรรยากาศ ฟักแค่ข้าวเด้อพี่น้อง มีย่างหมูด้วย เอ้ย อีกหลายอย่าง ผักยังไม่เก็บเลย เก็บข้าวเดียวเลย เออ ฟักก่อน ฟักก่อน
แกะให้ฉันไหม
ไอ้ใหม่
อันไหนไม่ตายหมดเลย
อะไร
เอาแก้วหน่อยเจ้าเดียว
โอ้ย ภาษาตอนนั้นลิ้นเดียวหมดต้นฟ้าวลิ้นเถอะ
ไม่ตาย ไม่อย่างงาม
กายพันธุ์น่ะนานให้ฉันน่ะนะ
บ้านี่
ผมริ้วเลย
ตายบ่เรื่องนี้หรอก
อันของปีกายน่ะเดี๋ยว
เราตามหวานคือบ่ซอยล่ะ
ลูกมาเลยได้แต่หวานมาใส่ลาบดิ
เออ
หอมแต่ว่าใบสะระแหน่
หอม ล้างผักให้สวย
ผักไปเก็บมาไหมผัก
โอเค นั่นก็พอแล้ว ใครจะกิน
โอ้ กินหมู คือกินพวกกินผักหรือว่า หรือไง แล้วแต่เอง
เออ ตับไหม
ของแขกอะ งัวคนละพันกว่า เออ
ลูกอีสาวพรคือมันหน้าตาดี
ซิม ซิม ซิม
โอ้ฝนตกน้ำท่วมทางตลอดเลยตอนนี้
ไหน
กระบาน
น้ำท่วมโคราชสิ
อืม
เอาบ่
ฝนกระบานตกอย่างแรงวันนี้
มีคนไปหานั่นไป
หาอะไร
หาเห็ด
แถวบ้านนะ เข้ากับไปกัน
ปักธงชัยตัวอยู่บ้านไปหาดิ
โอ้แถวบ้านเคยอยู่ก็หมู่บ้าน
สิเสียบท้องบ่วะ
ซอย7ซอย8
30 กีบ
ต้องซ่อนสดมาก
โอ้ยมันใส่ไม้ตะเกียบมันบ่ได้แซ่บเด้ จูจังซี่เอ้ยนี่ น้องคนละพันนี่ดิ
คือว่า คนละตัวกับเกียงในบ่
หมดตัวเก่ามันหยาบเลย
ตับหวานเนาะ
เอาได้เอาได้
ไม่ใช่เรือ
วางปลาตกแมงวัน ลาบวัวสูตรเสืองสาง แซ่บคือเก่า หมอขึ้นหน่อยปอกล็อกเถี่ยคือว่าหมอเทปูมทิมเอาหมอมันค้นเลย
หมอหน่อยนี่แหละมันแซ่บ
อู้นี่ ควายดีว่ะ มันแซ่บเลยควายดี แกนแต่เอา
หนักหลายเลย
ได้กับวันไวเลย ไม่ได้บอก
นึ่งเขาไหม
หนึ่งเลยท่านใส่เลย ยังไม่ใส่เอาครัวเลย
เอาบอกสูตรปรุงไว้แล้ว ว่าเผ็ดเอา
พริกอันนี้มันเผ็ดจ้าแหละ
พริกเกาหลีหรือพริกไทย เป็นไง
มันตายบอกเรื่องเลย
ยังไม่ใส่กับว่าคือได้กินหรอก เอาใส่ข้าวคั่วลงไป แซ่บหลาย เผ็ดต้องซื้อเผ็ดอีก
อ้ายสัก
ดีเมียโทรมาแล้ว
เจ๊ดีดีเลยวะ
ลาบงัวเด้อ มาหากุ้งหรือกินลาบงัว เขาบ่กิน เขาบ่กินหรอกเขาจะกินอันนี้เขากินหมูนี่ เก่งไก่สวยซื้อหมูมา สู้กินนี่ครับ
ก็เป็นตัวกินเหมือนหลายคำอยู่
เออ
เนี่ยลูกอยู่กับลูกพี่ไงคนตั้งกล้องขาแล้วผมยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เนาะ ใส่กับหัวลงไปแขนตันเลย
หลับเหนียวอ่ะ
ที่หนังเจ็บท้องวะกินไก่กับตำหมกทั่วหรือเจ็บท้องวะแต่เขาเศร้าเจ็บเลย
เออเดี๋ยวกลับไปฉีดยาให้ดอกเย็นๆ ฉีดยาเข็มเดียวเหรอเจ้า
ยาหักเดียว
เราจุดพุดเลย
เออเธอมันว่ากินก้อยตับดูตับ
เจ้า
ของแท้เนาะ
ของแท้ดีเลย เรื่อง30 กีบเอาสดเนี่ยสด พี่ลาบเป็นน้ำแซ่บนะ
อืม
แดง
ดูนะเซฟเซฟ
เซฟเป็นน้ำแซ่บดีเลย กินไปกินลาบงัวเจ็บขาก็เลยบ่ได้กินก็เลยบ่อยากกินเลยเมียก็บ่อยากให้กินมาเจ็บขา เป็นเก่าวะฮะ
ก็กินไก่ตัว
บ่เอางัวบ่ผิดดิ
โอ้โหดีแหละ
เก้าลูกเก้ากินไก่กินอึ่งผมก็เลย
มาครับนี่กินเราน่ะ
ยังบ่เธอ มันอยู่ในกล่อง
เอาย่างเลย เขาแป๊บเดียวแหละ
โอเคค่ะ เว้ยหมูท่านได้ย่างอยู่หมูอยู่นั่นนี่ย่างหมูก้อนนี่หมูเขาว่าสิกินย่างหมูก้อนนี่แม่
กินเขาแล้วโบรา
เขาแล้วน่ะ มันน่ะย่างซื้อหมูมาย่าง ซื้อย่างหมูไหม โอเค
กินดู ลาบวัวสดๆเออ
หอมข้าวคั่ว
เออ
เลือดหอมป่ะ ถ้าพริกก็บ่ขัวไม่หนีคักเนาะ
ตีมือไว้เด้ก็ว่าบ่กิน
เงียบบ่ให้กินนะ
เอาไว้กินกับบ่ต้องกินตัว
กินคือเก่าเนาะ
เนี่ย
ให้ไปบอกเขามากินเนาะเขาไม่กิน
ไม่นอนกันก็ถือกินคือเอาตัว
กินเหล่าไปมัน
กินกระเทียมอยู่ไหนวะสวย
เห็นตากอยู่หันน่ะ
กระเทียมถุงไหม
นี่
จางบอกคนเดียว
แล้วผม สุดยอดเลย
โอ้ยางเดาเห็นแล้ว
ทิมเลยบ่ได้กินเลยทิมเลย
เห็นไหม
เอาเตรียมมาให้แล้วแก่นเนี่ย
ไม่เห็น
ว้า กูเอาออกอยู่เนาะ
โอ้
แซ่บขนาดวะ
เราไม่บ่ย่างง่ายบ่หมู
มาอยู่ในถุงหมูนั่นนี่
นี่บ่มีบ่มี บ่มี
ว้า
เทียมอ่ะ
กระเทียมถุงไหม
เตรียมกีบเล็กนะ
ไม่มี
เมื่อแม่มาให้กูนี่
ใคร
คือแล้วลืมใจเงินดิ
ว้าคือหยิบลืมหยิบใส่ถุงเจ้าของหรอวะ
ซื้อมาตลาดหมูนะ
เออ
มีแต่พริกสองถุง
กระเทียมดา
ไม่มีเห็นหรอกเห็นแต่พริก
เดี๋ยวกูลืมหยิบใส่ก่อน
มีแต่พริกสองถุง
มาแซ่บขนาดวะ
เป็นถุงหนึ่ง
ไม่มี
กินไปกับแซ่บนั่นเนาะตามว่า
อย่างกินซะวะ
ย่างตัว เลย
เจะกินหนึ่งเข่าให้อย่างมันบ่มีผู้ใดกินดอกเข่า
เออ
แต่มีหมูย่างล่ะผู้ใดกินเข่าอ่ะ
เออบ่ได้ใส่ใบพักกันนี่มันแซ่บหรอล่ะ
ไปเลย
หอมเปรี้ย
เออ มากระเทียมลืมเฉยว่ะ
ไม่มีหรอก
อ่า โยกครับไปเลย
เทียมหัวคุณเดชนี่
มันเปียก บอกยาก
สดเนาะ
ตรงนี้มันเกิดเทียมสดเยอะ
แม่นตัวนี้กระเทียมสดเลย แต่มัน
เวลาไปขุดก็พาเก็บมา
แต่มันมีบางหมา
เขาคอยเก็บอยู่ไม่ใช่หรอ
จักเหลียวผมบ่ได้ไปกระเทียมมาเทียม
เห็นพวกที่เขาอยู่นั่นเขาเวลาเขาไถพรวนดินมาทีเขาไปเก็บเอาเจเราถุงปุ๋ยมา เอาเต้าทิพตังไหม
เจ้ายับมาไอ้สวนอยู่ทางนั้น
เนี่ยทำเธอสวยเดี๋ยว เอาเตาไปไหน
นั่นละ
เออ
สวยไม่กินดอกบัว
ฮะ
โอ้ว่าแต่ห่อผักกับเทียมทำใน
พี่เดชทำได้ไหม กินจะได้หาย ใบบัวบก
นี่พอดี
คือแซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลี
เอาสวยลงเตาเลย มาแซ่บๆน้ำกันพี่นี่
นี่ว่าจะกินเด้องัวท่านมา
กันไก่เอาไปยัง มีไหม
อืม
เอาเตามาแม่เตาสวย
เตาพริกอยู่กับตู้เย็นน่ะ
ยกไปนั่นชื่อ
เห็นไหม
วัด ยกไปจัดทั้งนั้นไป
พี่วัดแกไม่กินหวน
เนี่ยบ่ได้กินเจ็บขา
เอา
บ่กินก็จะหยำบับจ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 ับนี่นะ
ไอ้เกียงกินหมูสองคนกับตัวเหรอ
กินหมูดอกเขากินหมูดอก
ไหนวะน้ำมันไหลลงหมองไหนวะ
กลางกลาง รู้นี่นี่นี่
นี่มันออกพี่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเอามาไปทางพี่ไปตัดเกี่ยวเกี่ยวกระดาษมาไป
เออ
นี่หัวมันอยู่นี่
พัดลมเนาะ
เปิดเลย
เนี่ยพัดลม
เปิดแม่เมื่อตอนนี้เคยใส่แกนี่ระเบิดตุ้มนี่ห้างเนี่ย
เอาเปลี่ยนแก๊สไปทางคนนั้นน่ะ
มันจะระเบิด
เออ
เปิดเปิดเปิด
ว่าน่ะคือ
เข้าใจผิดว่าแม่นวันเสาร์
เปิดนี่น่ะ
เปิดยังไง
โทรมาน่ะว่าแม่นวันเสาร์หาเล่น
ปิดก่อน
เอานี่ ติดไหม
ไม่รู้หรอกยังไม่เคยใช้ดูว่าติดมันเป็นห้างหรอดิ ยัดใหม่ๆดิ เออ
น้ำแก้วนี่แหละ
ไม่มีน้ำมันหมูโรยเหรอ
โรยทำไม
ไม่รู้หรอกเออตอนนี้ไง เอาบ่มีน้ำจิ้มมันนี่บ่ เอาแล้วจิ้มกับอะไร
ไหนแกบอกมี
ในตู้เห็นไหม
จิ้มก็เจียวนี่
โอ้ยบ้าเกี่ยวขม
มันเกี่ยวอะไรกัน
กูซื้อมาอยู่เอง เห็นไหม
นี่แล้ว
กระปุกเขียวๆนะ
ตู้นู่น ตู้นู่นบอก
แล้วตู้นั้นกินหมดแล้ว
เออ
นี่ซื้อมาใหม่ๆครับ
มันเป็นอย่างมันห้องกาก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 
ของขึ้น
เป็ดใหญ่แล้วกินกับกระเทียม
จ้ะ
ดูละ
ของเก่าของใหม่นี่
ไม่รู้ละ
ปอกกระเทียมให้
เราไม่เอาตะเกียบมา
มันถุงหอยข้างตู้
มันก็ได้จุกออกมา ถึงเรียกจีสวย
อยากกินก็เสียแล้ววันนี้
แล้วเสียไม่อีกแล้ว เสียขา
โอ้ยบ่บอกเนาะตั้งหลักกินเนาะสิหาหยังมาโอ้ย คิดว่าเป็นวันเสาร์พูนโทรหาเก่ง เฮ็ดงานเอาอยู่มาโอ้แม่นโทษโทษโทษเอิ้นดอก
สะใจแล้วคุณเดชกินตังคุณเดชตังแซ่บ บ่อยากสั่นดิลาบงัวไปแซ่บเลยว่ะ
อ๋อมันเนี่ยมันสดมันก็แซ่บเลยเป็นไหนก็แซ่บมัน
บ่ซื้อพวกใหม่นะ
ลาบงัวนี่ล่ะเยอะสวยสิบ่ยิ้ม
เออแม่น
อ่ะ
ไปกินเอาเลยผมจะกินหมูกับไม่สวยแล้ว
โอ้ย บ่เบิดดอก
ไปกินน้ำแหน่
แน่แล้ว
เนี่ยคือได้กินลาบงัวเหมือนแล้ว
กินเหล้ามาเมื่อเรากินน้ำแน่
อ่ะครับแก้วไหม ข้าว น้ำไม่ใส่ละเก่งคุณอ่ะเอาไปแทนละขวดน้ำ
มามา อีกแล้วแก้ว
แก้วไอ้เฟิร์กเอาไหมอะไรงุ้มมากที่ไหน
เอาใส่น้ำแล้ว
เอามาลองน้ำมันแล้ว ไม่เดี๋ยวไปล้างตู้ก็มี
ปาร์ตี้เล็กๆ เอาความนั้น
เอาแม่กินไหม ต้องกินเหล่าดิ
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ
เอาละไว้
กินแล้วสิ ไฟมันแรงปวดหรอวะ
แล้วก็เอาหัวแกะไว้ก่อน
เขาเรียกอะไรมีเดียมจริงอะไร
โจเพื่อนดีว่าโจเนาะ เพื่อนยังว่า
ในร้านอาหารนะเขา
เหม็นควรไฟจนนะ
เพื่อนยังว่าช็อต เขาเรียกว่าช็อตเอาเพื่อนยังว่า
เวลาเองไปตลาดนัดไปซื้อไก่ปิ้งอะเห็นไหม ซื้อเป็ดมันก็เอาหูแก๊สใส่หัวนั่น
เออ
ให้เองกินเหม็นจน
พวกปลาคืออันนี้ปลาทูน่าอย่างซาซิมิ
อืม
มันล้นเพราะมันยุบแล้วก็เอาเลยไหม
เออเหม็น
ไม่ล้นทำไมทำไมไม่กินดิบด้วยเนอะ เราคือว่าแซ่บคือตากดูแต่เทียน
แซ่บ
มันบอกเลยอยากเลย
บ่ค่อยอยาก
มันไหนแซ่บแล้วมันเนี่ย
ข้าวเหนียวสอบไหมสอบเก่านี่คุณเดช
ไม่เหรอ
สอบไหมก็แข็งแท้
เดี๋ยวเหรอ
คุยดูข้าวเหนียวก็ดี แม่ข้าวเหนียวยังแพงบ่
แต่หน้าแล้ว
โอ้
เนื้อไปเก่ามือไงคุณเดช
แย่งเขาก็ซื้อกินเขาก็ดี เพราะว่าเขาบ่น้ำเขาเนาะคุณบ่ล่ะ ประหยัดเยอะเนาะ ประเทศเล็กๆนี้เขาน้อยเดียวนึง แถมมันส่งความอยู่ ประเทศไหนแง่กันอยู่ดิ เออ ถือกินดิ
อืม อย่าอื่นมันกินน้ำ
มันไปยังก่อน
อืมลืมว่า
หิวข้าวหิวข้าว
บ่
เอาสองม้วนกันนั่นนี่เปิดแอคหนึ่ง
นี่นี่
เด้มีสี่ม้วนนะ
อืม
พุทธเอา
นั่นละแก้ว
โอ้ยลิ้นนำแต่มันสิเบิด
มันบ่ได้อยู่กับการลิ้นมันอยู่กับการยก
ที่ใครที่ขาที่ใครที่ขา
เออเอาไว้ก่อนนั่นน่ะ การไปยืมเขาดูอย่างไรเขาตัว
เหลืออีกขวดหนึงอยู่เลี้ยงไว้อยู่
เงินเดือนหัวต้องออกไปหายืมตะคนกี่ใบอีกล่ะ
ว่าสิซื้อมาให้มันดอก
มึงว่าสันลุงกีว่าสันมีหอดหมูย่างมีหอดลาบวัวแต่ว่าเราไปยืมนี่สิมันอักเสบอ่ะ
อันนี้ของใหม่บ่
นั่น
เอามันจากส่วนนี่
เฮ็ดจังไดล่ะ
อีกออกรถ
ขีดจังไดล่ะเสย
ละ นุ่มละบ่
นี่บ่
เอาออกเลยนะเอาออกฝาออกก่อนเออ
มันต้องเป็นอันนี้ล่ะคิดว่า พริกแกง
โอ้ยคือเอาสีนี่มันบ่แซ่บ
จังละซ้อน จักเดียวนี่บ่รู้น้ำเด้อนี่
มันต้องเอาเป็นแบบบองปลาแดกไหม สีอีกอันนึง
สีเหลืองๆอ่ะ ทุกกินนุ่น
มันจะออกเค็มๆแซ่บ นะ
อ่ะ
แซ่บเย็น มาเถิด
มากราบว่ะพี่
กลับไปยังไงเนี่ยสุกแล้ว
ยังไม่สุก
อู้ยมาลงไป
กินซ้ำนี่ละมันหยาบ
โอ้ความเหื่อม
ต้องใส่ไวไฟถึงนี่
เอาปลากินเลยเยอะ
น้ำมันก็เดือด
มาแล้วไหม
ทำไม แกกินเลยสดก็ต้องเอาแห้ง
แหมมันก็หดตัว กับข้าวเยอะไม่รู้จะกินอะไร
เอาพี่วัด
เอาไปมา
มันท่านได้สุกอยู่
ไปมันฟาดเอาได้ตนสุกเร็ว
บ่
ไม่มีใครเอานายกออกได้เลยวะ เก็บบ่เก็บ
มันบ่สีนี่มันบ่เสีย
มักใส่มักมันเนาะ จวดเลย สุดยอด
พูดถึงหมูมันก็แซ่บเลยนะ
เอาเกลือโรยไหม
อืม
หอมดีว่ะ
พูดถึงกินกับหมูก็แซ่บแล้ว
เบาไฟอีก
มันจะได้สุกเร็ว
จะทอดดอก
แซ่บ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  มาเด้อบ่ได้มาแล้วกินข้าว อันนั้นบ่ย่างบ่ หมูสไลด์
อันนี้ยังไม่หมดเลย
ยิ้มหลังว่าหรอวะ ไอ้เจ้าจอนนะ
เอาเลย
กินได้เรื่อยๆดิ
บอกว่าเราจะหนึ่งเขามันบ่มีบ่ได้กินเขา
ไม่ไว้ช่วย
ฉันไปกับเต็ดมาเมื่อกี้
อืม
อะไร
เขา หอมมกไหม
ขออนุญาตกินข้าวกันได้ครับผมสุดยอดเยี่ยม